ถึงตาจอและแอกินข้าวบ้างแล้วนะครับทุกคน วันนี้ เพิ่งกลับมาจาก แม่สอดเนาะ
อือฮึ
วอเลเกนีเลเกฮาเลเกหนอชุกเคยาพูดหน่อยเย สวัสดีค่ะโมโม
สวัสดีค่ะ
มื้อเย็นนี้ทำอะไรกินดีคะ
โมโตคือผู้เดเจาะ
ฮะ โมเวโต
ชั่วที
โมเวโตแปลว่า น้ำพริกนะครับทุกคนหนูไอ้คูบาดิ ไอ้คูบาทำอะไรเหรอ อันนี้คืออะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไร มะเขือเทศภาษากะเหรี่ยงพูดว่าไงลูก
กลัวแต่ผ่านเลอลี
<laughs> มะเขือเทศภาษากะเหรี่ยงพูดว่ายังไง
ก็ชิดจ้า
เตะกอ
โอ้ยแตกเบิร์ดแล้วนี่
เออคือว่าแตกหมดแล้วลูกเอ้ยเตะกอจิซะ กอจิซะปักมะเขือเทศไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์เนาะไอ้คูบาเนาะ โอเคไหม <laughs> วันนี้ เรามีผักกูดด้วยนะทุกคน ผักกูดนี้ได้มาจาก ระหว่างทางนะครับไปซื้อมานะครับมัดละเท่าไหร่ยี่สิบบาทใช่ปะ
อือฮึ
ประมาณยี่สิบบาทก็สดๆเลยสวยมาก ไอ้ควาชอบกินมะเขือเทศเหรอคะ อืมแต่กอชิซะไม่ยะ มะเขือเทศอร่อยไหม เยอะดำแมงเกลือ ดำแมงเกลือเอาแกะเอาแกะดำแมงเกลือ สะดัดคันแม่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 คนเอ้ยดันลากรอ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  ชอบเนาะมะเขือเทศเนี่ยเอ้ยเพลงนี้ด้วยชอบจริงๆเลย วิ่งไปไหน แล้ววันนี้ภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าอะไร
เป็นอย่างเบื่อ
ซิงาเบอร์มาอันนี้คือ
กอดบ้าปะ
คือคือหมูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ภาษาไทยเรียกว่าต้นหอมใช่ไหม ต้นหอมเอามาตำน้ำพริกนะครับทุกคนแล้วก็มารวมกันแบบนี้มาตำน้ำพริก นี่ อร่อยมากๆเลยนะพริกแบบนี้ เฮ้ยวันนี้ก็อร่อยจริงๆนี่เลยทุกคนวิวบรรยากาศวันนี้งดงามมากว้าว โอ้ มาดูทางด้านนี้ครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นตึกนี้ก็จะเป็นตึกโรงพยาบาลอุ้มผางนะครับสวยสวยสวยโอ้นกนกนก โอ้นกเฮ้ยเฮ้ยนกอะไรเนี่ย อะไรครับทุกคนนกอะไร คอยาวมากเลย เหมือนอีแร้งอ่ะทุกคน เฮ้ยนกอะไรเนี่ย นกอะไรเนี่ยทุกคนอุ้ย นกอะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลย นกกระสาเหรอ โอ้ยมันนกอะไรลูกนกอะไรเนี่ยดูสิ ดูมันชูคอมาดิ มีหลายตัวแล้วนะ อันนี้เปล่าเนี่ย อันนี้คืออะไร ใช่ด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม นกอะไรอ่ะ นี่ก็กำลังเด็ดพริกนะครับ โอ้พริกสดมาก คือขโมยนี่ชอบแบบพริกเผ็ดๆอะเนาะ ไม่เผ็ดกินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้แต่ไม่ไม่ถึง
กินได้แต่ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
อ่าชอบแบบแซ่บๆนะครับ
ไม่อร่อย
เป็นคุณแม่นี่ยังแซ่บอยู่ป่ะเนี่ย แซ่บว่าเผ็ด แฮ่ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ใช่ เดี๋ยวพาไปดูวิวหน้าบ้าน เดี๋ยวพาไปดูวิวหน้าบ้าน วิวหน้าบ้านตอนนี้นะ ว้าว สวย ตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรคะ หืมแต่บ
จะเอากีกุดอะ
จ้อเจาะกีคุโดะ แปลว่า ผัด ผัด ผัดผักกูดนั่นเองนะครับ เจาะกีคุโดะ แปลว่าผัดผักกูด อ่า ง่ายๆเนาะ ใส่อะไรบ้าง
ใส่ใจ
ใส่ใจนี่ นี่ <laughs> ใส่อะไรบ้าง ใส่ใจ ใช่เลย
ใส่ปัสสาวะซะ
อ่า มีใส่รสดี
รสดีปัสสาวะซะแล้วก็ซอสหอย
แล้วก็ น้ำหอยแค่นั้นเองเนาะ เคี่ยวน้ำมันให้ ร้อน แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่อะไรนะ
ใส่ใจ
ใส่ใจ <laughs> ไอ้คือว่า อะไรใส่อะไรลูก
No no no
ใส่กางเกงก่อนไหม เออ เนื้อหมูแต่ว่า อืม วิวสวยจริงๆครับ ว้า สวยมาก วันนี้เราก็ไปงานแต่งมานะครับ เพิ่งกลับมาถึงอุ้มผางเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ โอ้ ถนนอุ้มผางก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า โค้ง โหดมากกว่าจะถึง <laughs> สุกแล้วยัง
ยัง
ยังเลย เพราะว่าวันนี้วัน เสาร์ ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะวันศุกร์ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำอะไร ก็คือหมูเอามะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมกระเทียม แล้วก็หอมแดงเอาไปเวฟ เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็เราจะมาตำใช่ไหม
ใช่
อืม อยากกินแล้วว่าสะอ้อมเม ว้า อันนี้กิกุดะ หอมมาก เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูแปลว่าหอม ตัวป่วนของแท้ น้ำพริกใส่อะไรบ้าง
อีตาชูโม
อ้าวไม่ได้ใส่ใจเหรอ
จะตา
<laughs> อิซาโชโมะแปลว่าเกลือนะครับ
อีซา
อิซาแปลว่าเกลือ
โชโม
อิซาโชโมะแปลว่าชูรส ใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ใช่แล้ว
อิซาแปลว่าเกลือ อิซาโชโมะแปลว่าชูรส โอเค ใส่เกลือกับชูรสแค่นั้นเองครับทุกคน นี่ก็ปวดแม่จริงๆเลยอีพวกมันเนาะเดี๋ยวพริกเข้าตาลูกเดี๋ยวพริกเข้าตาเอามาค่ะเดี๋ยวพริกเข้าตาเดี๋ยวพริกเข้าตานะ หนูเป็นเด็กน้อย เดี๋ยวพริกเข้าตานะโอเคไหม เดี๋ยวหนูจะแสบ หนูก็จะจะร้อนสะดัดกันแม่สะดัดกันแม่ โอ้เนยตะลากรอโอ้เนยตะลากรอ เสร็จแล้วกีกู้ดอกจ้อหรือผัดผักกูดครับนะครับทุกคน นี่เลยน่ากินไหม นี่ได้กินฝีมือคือเครื่องหมูนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็ เป็นคลิปที่จะแรกทำให้กินวันนี้ก็ได้กินฝีมือคือเครื่องหมูแทนนะครับทุกคน เรากิน น้ำพริก น้ำพริกแบบนี้ใครชอบกินบ้างคอมเมนต์ มาบอกกันหน่อยนะครับ ทำอะไรต่อ
โชที
เฮโชที เฮโชทีแปลว่า
น้ำซุป
น้ำซุป น้ำซุปอะไรอ่ะ
โพชิละ
โพ ชิละโพชิละ แปลว่า ส้มปล่อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เฮโชทีโพชิละแปลว่าน้ำซุปส้มปล่อยนั่นเอง นี่ใส่อะไรบ้างก็มีหอมแดง กระปิ
เกลือชูรส
เกลือชูรสแค่นี้แล้วก็ต้มให้มันมีรสชาติเปรี้ยว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นเรียกว่าเป็น เมนูโปรด เมนูที่ชอบกินแล้วก็ทำบ่อยนะครับมีแบชิละโพชิละเฮโชทีเนี่ยอุ้ยแต่พวอร่อยมากๆไอ้เขาว่าภาษาเอาไหมหรอ ภาษาไม่หรอ หิวกินนมแล้วเหรอ สัตว์ได้กันไหมสัตว์ได้ เออฟ้าร้องบ่อยเกินไปแล้วนะ โอ้ ไปดูนก กลับบ้านมาแล้วนะทุกคน เราก็จะมานั่งดูนกบินกลับบ้านแบบนี้นะฮะ
ผู้ว่ากินดีๆนะลูกนะ
เย้เย้ กับข้าวอันนี้เสร็จแล้วมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีมวยตัวเอ่อกชิตาดออื้อ กิกูดอจ้อ
โมเวโต
เอ่อโพชิลาท
คิเดโตี โฮชิราที แล้วก็ ป้าเมย์เดี๋ยวเจอเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะจี
ว้าว มามาครับทุกคนพี่ซีมานั่งกินข้าวกับสาวกะเหรี่ยงคือมูจอละแอแล้วก็แอคือวาและด้วยได้วันนี้วันนี้ได้อะไรกินครับ ว้าย ได้กินข้าวดอกกับข้าวต้ม ใช่ไหม
ข้าวไอ้ซุปส้มปล่อย
ซุปส้มปล่อยอ๋อซุปส้มปล่อย นี่แล้วก็นั่งกินข้าวชมวิวสวยๆเนาะ
เหมือนตัวเด็กกี่กูจะเจาะ
พอวีตะปัว กินข้าวกับมือนะครับทุกคน ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวจอแรกไปกินข้าวก่อนนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะบ๊ายบาย
ลงนะลงนะ
โอเคถึงตาจอและแอกินข้าวบ้างแล้วนะครับทุกคน วันนี้ เพิ่งกลับมาจาก แม่สอดเนาะ
อือฮึ
โคตรเหนื่อยเลย อุ้มผางแม่สอดใช้ระยะเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะ สี่สี่ชั่วโมง โคตรเหนื่อยมาก ว้ายคือว่า ขอบคุณนะครับบ๊ายบายแอดเนาะ
You know I'm gonna get.
อืม ว่ะ